ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมผ้าปูที่นอนและผ้าห่มของโรงแรมถึงได้ขาวสะอาด พวกเขาใช้ไม่ใช่น้ำยาซักผ้า แต่เป็นผงขจัดคราบออกซิเจน เสื้อผ้าและปลอกหมอนที่แช่ด้วยมัน ซักแล้วเหมือนใหม่ แค่ใช้น้ำร้อนทำให้เกิดฟอง ใส่เสื้อผ้าสกปรกลงไปแช่ประมาณ สิบ นาที นำออกมาซักอีกครั้งก็สะอาดหมดจด เสื้อผ้าที่ซักด้วยมันจะนุ่มและหอม ร้านซักแห้งซักเสื้อผ้าหนึ่งชิ้นต้องใช้เงินหลายร้อยบาท ขณะนี้โรงงานขายตรงซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง และแต่ละห่อมีน้ำหนักหนึ่งชั่ง ราคายังไม่ถึงค่าซักรีดที่ร้านซักแห้งเลย เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าถุงเท้าในบ้านทั้งหมดซักได้ คุ้มค่ามากจริง ๆ ในขณะที่มีกิจกรรมของผู้ผลิตอยู่ตอนนี้ รีบคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อเลย
ทำไมผงซักฟอกออกซิเจนที่มีชีวิตจึงดีกว่าผงซักฟอกทั่วไป เพราะว่าเสื้อผ้าราคาหลายร้อยบาทใช้มันแช่เสร็จแล้วเป็นแบบนี้ การแช่ด้วยผงซักฟอกจะทำลายเนื้อผ้าของเสื้อผ้า แค่แช่เสื้อผ้าด้วยผงสบู่ขจัดคราบออกซิเจนครั้งเดียว คุณจะอดไม่ได้ที่จะไปซักผ้าขนหนูของสามีที่เหลืองและปลอกหมอน ถึงจะรู้ว่ามันสกปรกขนาดนี้ ถ้าคุณชอบใส่เสื้อผ้าสีขาวและรองเท้าผ้าใบสีขาว ซักผ้าด้วยน้ำยาซักผ้าไม่สามารถขจัดคราบฝังแน่นได้ งั้นคุณต้องรู้เรื่องนี้ เสื้อผ้าสกปรกและเหลือง คุณก็แค่แช่มันไว้สักสิบกว่านาที เอาออกมาแล้วถูเบาๆก็สะอาดขนาดนี้ ไม่ว่าคราบซอสถั่วเหลือง ซอสหอยนางรมหรือคราบผลไม้ก็ซักได้ ผู้ใหญ่และเด็กสามารถใช้เสื้อผ้าได้ หลังจากซักแล้วยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆ รีบมาลองกันเถอะ
ถ้าที่บ้านมีเสื้อผ้าสีขาวเยอะ อย่ารู้เรื่องนี้จะดีกว่า ถ้าอย่างนั้นฉันกลัวว่าคุณจะไม่กล้าซื้อเสื้อผ้าใหม่ ใส่เสื้อผ้าที่สกปรกและเหลืองลงไปแช่ประมาณสิบกว่านาที หยิบออกมาถูเบาๆก็สะอาดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคราบน้ำมันหรือคราบเหงื่อก็สามารถใช้ได้ อ่อนโยนแต่ไม่ทำร้ายมือ เสื้อผ้าของเด็กและหญิงตั้งครรภ์สามารถซักได้ลองไปซักดูสิ
โลกนี้มีเพียงสองประเภทของคนที่ไม่ใช้ผงซักฟอกออกซิเจนนี้ คนที่ไม่รักความสะอาด และคนที่ที่ไม่เคยใช้ผงขจัดการปนเปื้อนด้วยออกซิเจน ใช้มันซักรองเท้าผ้าใบสีขาวในบ้าน รองเท้าที่ซักเสร็จแล้วทั้งขาวและสะอาด ยังสามารถประหยัดค่าซักแห้งได้อีก แค่คุณใช้ผงสบู่ขจัดคราบออกซิเจนนี้ครั้งเดียว แล้วคุณจะรู้ว่ามันดีแค่ไหน มันคือส่วนประกอบออกซิเจนเข้มข้นสูงประเภทนี้ มันไม่เพียงแค่ซักชุดนักเรียนให้สะอาด ใช้ทำความสะอาดกระเป๋านักเรียนของลูกและผ้าขนหนูที่ใช้มาหนึ่งปี ไม่แช่ไว้ก็ไม่รู้ว่ามันสกปรกขนาดนี้ เสื้อผ้าสีเหลืองในตู้เสื้อผ้าเมื่อปีที่แล้วใช้มันกำจัดคราบเหลืองได้ มันจะไม่ทำให้เสื้อผ้าสีตกเหมือนผงซักฟอกหรือกาวรองเท้าหลุด เราใช้แป้งหนึ่งฝา ผสมกับน้ำอุ่น สี่สิบ องศา ภายในฟองออกซิเจนสามารถละลายคราบสกปรกที่ติดแน่นได้ ใส่เสื้อผ้าที่สกปรกลงไปแช่ประมาณ สิบ กว่านาที หยิบออกมาแล้วถูเบาๆก็สะอาดขนาดนี้ คราบน้ำมันคราบเหงื่อหรือคราบซีอิ๊วก็ซักออกได้สะอาดหมดจด มันอ่อนโยนไม่ทำร้ายมือ เสื้อผ้าสำหรับเด็กและหญิงตั้งครรภ์สามารถใช้งานได้อย่างสบายใจ ซักผ้าเสร็จแล้วมีกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้และผลไม้ ที่สำคัญวันนี้ราคายังคุ้มค่า ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งสำหรับ หนึ่งร้อย คนแรก รีบคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อใช้โปรโมชั่นนี้ดูสิ